สวัสดี EP.7 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินกาแฟกัน ร้านไหนไปติดตามชมกันนะครับ เอาเบนซินหนึ่งร้อยครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
หน้าหกหนึ่งร้อยพอดี
ไป
ข้าวแกงแสนตุ้ง
เอาเป็นราดข้าวหรือเป็นถ้วย
เอาไปราดข้าว
เนื้อแกงเนี่ยถุง
เขาเอาปลาดุกกับไข่ต้มนะ ปลาดุกเนี่ยแกงปลาดุกอย่าไปนั่งหรอก เนี่ยปลาดุกอยู่นี่ ไปถึงแล้ว โอ้โหทำไมมันหน้างอหมดเลยวะ ถึงแล้วนะครับ ทุ่งทานตะวันนะ อ่างเก็บน้ำเขาหินดาด แต่ทานตะวันอะหน้ามันงอไปหน่อย ไปเดินเข้าไปตรงกลางดิ ตรงเนี้ย แถว นี่แถวนี้เนี่ยเดินไปตรงไม่แฉะ นี่พอตรงนี้ขยับไปหน่อย ตรงไอ้ตรงที่มันสูงๆอ่ะ ต้องเข้าไปอีกแถวนึง โอเค อะไรอะ ทิมตาเหรอ ยังไม่พร้อมใช่ไหมนางแบบ ทานตะวันทิมตา อ่ะพักก่อนเปล่า เฮ้ย มันไม่เงยหน้าวะ ไปครับ ผิดหวังจาก ทุ่งทานตะวันครับ อย่าไปหากาแฟกินกันดีกว่า ไป ไปครับ
ไปไหนอะ
ชื่นชีวาคาเฟ่
ไปถูกเปล่า
นี่ไงสิบสี่นาที ปึ้งปึง ขับรถ
ไม่ต้องขี่รถดิ
เริ่ม
กำลังเริ่มต้นเส้นทางเพื่อไปหา ชื่นชีวาคาเฟ่และโอเชิร์ต
นั่นไหนขับรถ
มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้บนรอยสี่ศูนย์สามแปด
ถ่ายดอกไม้ไม่เคยให้ถ่ายแต่ดอกไม้
เออ
ไปนี้เหรอ
นี่ไง
เอาไปได้ด้วยเหรอ
ไปได้หมด
ดูสิคะทำไมเขาก้มลง
เนาะตรงไปก่อน สามร้อยห้าสิบเมตร ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว ชื่นชีวา
ปลายทางทางขวามือ ชื่นชีวา คาเฟ่และโอเชิร์ต
เนี่ย เหนื่อยมากวันนี้
ธรรมชาติมาก อากาศเย็นนะ
เขายังเปิด
เขาเขาดีกว่าเดิมอีก คราวที่แล้วมายังร้อนๆเนาะ
เขายังเปิดอยู่
เปิดดี อเมริกาโน่เหมือนเดิม อ่ะ โทรศัพท์ไปจ่ายตังค์
นั่งไหนดี นั่งไหนดีนั่งไหนดี
แล้วแต่ นี่
น่ารักจังเลย นี่คุกกี้ที่พี่เอกชอบกิน
สวัสดีค่ะ ค่ะดูเมนูก่อนนะคะ
อ่า เอาเลยเหมือนเดิม
อเมอเมริกาโน่ยูสุ
อเมริกาโน่ยูสุหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็เอา อเมริกาโน่ไม่หวานหนึ่งแก้ว เอาเจแปนชีสเค้กไหมคะ
ได้ ของลูกค้าสามรายการนะคะ อเมริกาโน่ยูสุโซดา อเมริกาโน่ไม่หวานเย็น แล้วก็ชีสเค้กสองร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
<laughs> นะครับ จบทริปแล้ววันนี้ แค่นี้พอ หนึ่ง สองสามเปลี่ยนท่ามั้งเนี่ย
วันนี้ วันนี้ทำอะไรคะ
อ่ารับงานครับหนึ่ง สองสาม หันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากัน
จัดฉาก
หนึ่ง
อันนี้ทะเลระยอง
สอง สาม
ช่วงประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่ง
เฮ้ยไม่เปลี่ยนท่ามั้งเลยเหรอ
กับรถคู่ใจ X Max เอ้ย N Max อันนี้ N Max
ไม้ต้องอยู่ข้างหน้าเกตต้องอยู่ข้างหลัง เพราะว่าเกตสูงไป
แจ๋วเลย ตากล้องบอกแจ๋วเลย